สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลยนะคะ เป็นในรอบทศวรรษที่นิตยาตื่นเช้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เก็บภาพบรรยากาศฝากกันนะคะ นี่เลย ข้างบนโน้นจะเป็นดอยสูงๆโน้นนะคะ จะเป็นพระธาตุดอยกองมู ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยอันนี้คือบรรยากาศโดยรอบด้านล่างนะคะ ตอนนี้ด้านล่าง บรรยากาศดีมาก หมอกกำลังลงเลยนะคะ แล้วอยู่ที่หน้าวัดนะคะ วัดที่มาพักนะคะ เมื่อคืนนี้วัดจองคำนะคะ พระอารามหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะคะ สวยมาก แล้ววัดนี้ก็เป็นวัดที่มีความเก่าแก่นะคะ มีประวัติมายาวนานนะคะ ด้านบนเลยนะคะ พระธาตุดอยกองมูนะคะ อีกสักครู่เราจะขึ้นไปบนยอดดอยข้างบนโน้นนะคะ เพื่อไปสักการะบูชาพระธาตุดอยกองมูนะคะ กับทางคณะพระสงฆ์แล้วก็ศิษยานุศิษย์นะคะ ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้